ตาน่ารักโอ้อายุยืนขนาดนี้เลยเหรอคะ
มาแรกๆไม่สวย เนี่ยปีเนี้ยแหละจะมีแฟนแล้ว
อ๋อคืออายุได้ใช่ไหมพี่
อ้าวแล้วพี่ไปหาที่ไหนมาแฟน
ก็ในป่านี้เยอะแยะ มีมามีมีมาชวนแล้ว
เอาหน่อยคะในนี้มี
อย่าง
มีมาชวน
อ๋ออย่างนี้ถ้าเขาไปเขาก็ต้องไปอยู่ในรังแล้วใช่ไหมพี่
ตาสวยมาก
ไม่แน่ใจว่าจะไปเปล่า
อ๋อ
แต่กูกลับมากินข้าวนี่
เดี๋ยวพอลูกไม้สุกเขาก็
ไปกิน
อ๋อนี่พี่เลี้ยง
ใหญ่ด้วยค่ะ
อ๋อ จะให้ลูกหัว
อืม
มาลูบหัวให้หน่อย
เอา มะนาว
ไปนั่งข้างมะนาว
เดี๋ยวกัดผมนี่ แผลพี่ยังเจ็บเลย อืมมะนาวเขาน่ารัก จังเขาเขางับไม่แรงนะพี่
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยอุ้ยเจ็บแรงแล้วน่ะ แรงแล้วน่ะ
โอ๊ย
อ๋อ อ๋อแบบนี้เอง